แม่บ้านสายช็อปห้ามพลาดกับงานแสดงสินค้า Thaifex-Anuga Asia2024 งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย มีสินค้าจัดโปรโมชั่นมากมายให้ได้เลือกช็อป ทั้งวัตถุดิบอาหาร ของใช้ในครัวเรือน และเทคโนโลยี รวมถึงนวัตกรรมใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจเพียบ อย่างบรรจุภัณฑ์ล้ำสมัยที่สามารถย่อยสลายได้เอง ของบูธเอ็มแรป Real Bio Compostable Food Film ฟิล์มยืดถนอมอาหารชนิดย่อยสลายได้ทางชีวภาพ 100%พัฒนามาสู่นวัตกรรมใหม่ mwrap Eco Bio Base ที่ใช้วัตถุดิบตั้งต้นมาจากพืช มีความปลอดภัยกับอาหาร มีส่วนผสมของสารชีวมวลมากกว่า 40%ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในตลาด คุณสมบัติเทียบเท่ากับฟิล์ม mwrap รุ่นปัจจุบัน ทนความร้อนสูง ใช้ห่ออาหารได้โดยตรง ใช้กับไมโครเวฟและ freezer ได้อย่างปลอดภัย ด้วยมาตรฐาน food grade สามารถสัมผัสอาหารได้อย่างหายห่วง โดยในงานจะมีส่วนลดทุกชิ้น เลือกช็อปกันให้จุใจได้เลย ใครที่เดินช็อปเหนื่อยๆ ก็แวะมาดู cooking show จากเชฟออตโต้ Top Chef Thailand season 2 กันได้ โดยเชฟจะรังสรรค์เมนูพิเศษ Wrap and Roll จากฟิล์มถนอมอาหาร mwrap ให้ดูกันถึง 10 เมนู Thaifex-Anuga Asia2024 จัดที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี Challenger Hall 1 วันที่ 28 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม จะเป็นวันเจรจาธุรกิจ เริ่มตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ส่วนวันที่ 1 มิถุนายน จะเป็นวันค้าปลีก เริ่มตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม อย่าลืมไปเที่ยวชมกันนะ